สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวเช้ารอบโลกนะฮะโดย ATFX ครับผม สำหรับวันนี้ครับวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับเป็นวันที่ เราจะได้เห็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับ bond yield นะครับปรับตัวขึ้นส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวลงดอลลาร์แข็งทองลงนะครับต่างๆนานานะฮะอันนี้คือผมพูดไปก่อนเลยนะทีนี้ ถามว่า bond yield เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้ปรับตัวขึ้นรุนแรงขนาดนั้นอ่าผมขออนุญาตภาพนี้ก่อนภาพนี้จะเป็นภาพประจำที่ผมใช้ในการอธิบาย bond yield นะครับผม เส้นสีส้มเนี่ยจะเป็นตัวแทนพันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีนะครับเส้นสีฟ้าตัวแทนสองปีนะครับสังเกตว่าทั้งสองเส้นเนี่ยมันขึ้นพุ่งแบบ sharp เลยคือขึ้นชันเลยครับผมเป็นแบบ ความชันค่อนข้างสูงนะครับผมขึ้นไปอยู่บริเวณสูงพอสมควรนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบว่า N แบบเอาของสิ้นวันที่แล้วนะครับผมถ้าไปดูยิวปัจจุบันล่าสุดนะครับผมสิบปีเนี่ยขึ้นมาอยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่ง ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับสูงสูงสูงค่อนข้างมากมีผลฮะเพราะว่ามันจะส่งผลให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า real yield เนี่ยมันเริ่มฟื้นนะครับผมขออนุญาตไม่เล่าเรื่องนี้นะเดี๋ยวมันจะยากเกินไปนะครับผมอีกตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขสองปีครับสองปีเนี่ย เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าดอกเบี้ยในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับปีนี้ทุกท่านน่าจะพอจะคุ้นๆชินแล้วว่าดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นสี่ครั้งนะครับผมจากราวๆ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นมาอยู่ราวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆได้นะครับผม อันนั้นคือสิ่งที่เขาคาดการณ์กันไว้นะครับว่ามันจะมีการปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ ทีนี้ การปรับขึ้นสี่ครั้งเนี่ยครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแม็กซ์สุดเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆหนึ่งนี่แหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่ bond yield เนี่ยขึ้นมาทะลุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย ตลาดกำลังกังวลว่า เฟดนะครับผมมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งหนึ่งนะในปีนี้มากกว่า ยี่สิบห้า basis point นะครับผมหรือมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นทีละ ห้าสิบ ก็ได้ นะครับถ้าทำแบบนั้นจริงๆนะครับสิ่งที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆเนี่ยอ่าแน่นอนทองครับผมเพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นเร็วกว่าคาดเงินเฟ้อน่าจะลดลงเร็วกว่าคาดได้เหมือนกันนะครับ ประเด็นที่สองที่น่าจะส่งผลต่อนั้นต่อต่อต่อมาก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นตลาดหุ้นผมทำกราฟิกไว้ให้เบื้องต้นแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้ ลองสังเกตดูนะครับภาพนี้นะฮะว่า จังหวะนะครับที่ช่วงเวลาที่ bond yield หรือเส้นสีส้มเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ตลาดก็จะปรับตัวลงนะครับผมโดยเฉพาะกลุ่ม growth stock กลุ่ม tech stock นะครับพวกซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับผม ดังนั้นนะฮะประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่ากังวลในตลาดหุ้นและมันไม่ได้ส่งผลแค่ตลาดหุ้น tech อย่างเดียวนะครับดัชนีหุ้นต่างๆรวมถึงหุ้น value เองก็โดนปรับตัวลงเหมือนกัน Impact ที่ผมนั่งฟังรายการวิเคราะห์ต่างๆมาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากการขึ้น ห้าสิบ point นะฮะคือลึกนะตลาดหุ้นลบ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลาดหุ้นมันไม่ใช่คริปโตนะครับมันลงค่อนข้างลึกดังนั้น ประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ตลาดค่อนข้างกังวลกันมากนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมเรามีการประกาศไม่ใช่เราสิทางสหรัฐนะครับได้มีการประกาศตัวเลข manufacturing index นะครับผมหรือรายงานเกี่ยวกับภาคการผลิตรายงานภาคของโรงงานภาคของธุรกิจต่างๆในสหรัฐนะครับผมอันนี้เราจะเจาะจงไปเฉพาะรัฐของนิวยอร์กเท่านั้นนะครับนิวยอร์กนะครับผมได้เปิดเผยรายงานออกมาว่า headline นะครับได้มีนัยยะสำคัญเส้นนี้นะฮะเขาได้มีการคาดการณ์ครับผมว่ารอบนี้ภาคการผลิตเนี่ยน่าจะยังมีแนวโน้มทิศทางในการปรับตัวขึ้นต่อ กลับกลายเป็นว่าตัวเลขประกาศออกมาจริงครับผมออกมาฟาดติดลบเลยนะครับผมทองคำเมื่อวานนี้นะครับได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะฮะเมื่อแบบเอ้าทำไมตัวเลขเศรษฐกิจดอลลาร์อ่อนแอลงมาได้มากขนาดนี้แต่แค่แป๊บเดียวนะครับแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก่อนที่ตลาดสหรัฐจะเปิดแล้วยิวก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ รายงานนี้กำลังบอกอะไรกับเราครับรายงานนี้กำลังบอกเราว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ในเดือนปัจจุบันเนี่ย เขาได้มองว่าสภาพเศรษฐกิจหรือสภาพเกี่ยวกับเรื่องของออเดอร์สินค้าใหม่ๆเนี่ย demand สินค้าเนี่ยมันเริ่มตก แน่นอนครับอาจจะเป็นเรื่องของ seasonal ก็ได้เรื่องที่ว่ามีการกักตุนสินค้าต่างๆไปที่จีนเตรียมตัวรับช่วงตรุษจีนไว้แล้ว seasonal ปกตินะ นะครับแต่ยังไงก็ตามครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตัวเลขตอนนี้ sentiment ต่างๆที่ธุรกิจในนิวยอร์กกำลังมองอยู่เนี่ยมีการปรับตัวลดลงแบบมีนัยยะสำคัญนะครับ คือพอเลิกแจกเงินแล้วเศรษฐกิจก็เริ่ม drop เลยอ่าใช่และที่สหรัฐนะครับผมเรามีประเด็นเพิ่มขึ้นมานะครับผมเรื่องเกี่ยวกับ แฮชแท็กนะครับ แฮชแท็กนะครับ เอ่อ Bidenflation นะครับผมอ่าไม่ใช่สิ Bare Shelf Biden นะครับ Bare Shelf Biden นะครับตอนนี้สถานการณ์ในสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเครียดมากๆนะครับ Bare Shelf Biden เป็นแฮชแท็กที่คนสหรัฐออกมาโพสต์ Twitter และ Facebook กันครับผมว่าอาหารขาดแคลนอย่างหนักในสหรัฐนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญมากคือมันส่งผล inflation มันส่งผลแรงมากขนาดนี้แล้วนะครับผมทำให้คะแนนนิยมของโจไบเดนเองเนี่ยน่าจะตกนะฮะถ้าไบเดนต้องการที่จะยังอยู่ในตำแหน่งต่อ เราค่อนข้างมั่นใจได้เลยครับว่าเราจะได้เห็นนโยบาย tightening ที่สุดสุดลิ่มทิ่มประตูแน่นอนนะฮะเพื่อให้ inflation เนี่ยมันลงและเขายังรักษาคะแนนเสียงเขาอยู่ได้ ลองเลื่อนๆดูก็ได้นะครับลองน้องคุณลองเอาไป search ก็ได้นะครับ Bare Shelf Biden นะครับแปลไทยนะครับผม shelf ที่ว่างเปล่าของไบเดนนะครับผมคือไปซื้ออาหารแล้วไม่มีอาหารให้ซื้อนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับผมแน่นอนครับ <laughs> ถ้าสถานการณ์แบบนี้มาก็ต้องก็น่าจะกังวลพอสมควรคือบ้านเราเนี่ยเรามีประเด็นเรื่องหมูแพงเนาะเรื่องของการกักตุนสินค้าต่างๆนะครับผมสหรัฐก็หนักหนักกว่าเราเยอะครับผมเท่าที่ผมดูจากภาพนะคือตึงเลยแหละนะฮะนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐนะครับผม ทีนี้นั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของภาคการผลิตนะครับภาคการผลิตตัว I นะครับของ จี ดี พี สหรัฐนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมดูท่าจะมีอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนนี้และเดือนถัดไปนะครับผมฝั่งภาคการลงทุนครับยิวที่ปรับตัวขึ้นครับผมมันสะท้อนให้เห็นว่า อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่ คนกำลัง ดูแหละว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้น แล้วเขาก็กำลังพยายามมองหาอยู่ว่าจะเอาเงินไปวางที่ไหนนะครับผม การปรับตัวขึ้นของ inflation และปรับตัวขึ้นของ bond yield แบบนี้นะครับ ระยะสั้นจะส่งผลกดดันพวก commodity นะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าย้ำก่อนนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าเกิดว่านะฮะ inflation ลงนะครับผมหรือว่า bond yield เนี่ยมันปรับตัวลงเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่พวกน้ำมันต่างๆเนี่ยจะกลับมาเป็นเทรนด์ชุดใหญ่ต่อนะครับ น้ำมันตอนนี้เองก็มีเทรนด์อยู่แล้วเดี๋ยวคุณหนุ่มเขาจะมาเล่าข่าวเรื่องน้ำมันเพิ่มเติมให้ฟังนะครับผม ฝั่งผมเองนะครับก็จะมีstory ประมาณนี้นะครับมีเรื่องยิวนะครับผมที่กำลังทำให้ตลาดกังวลอย่างมากนะฮะ ยิวเนี่ยส่งผลค่อนข้างนัยยะมีนัยยะสำคัญนะครับเป็นธีมหลักของปีนี้เลยนะเดี๋ยวยังไงถ้ามีรายละเอียดการสรุปที่เข้าใจง่ายกว่านี้ผมจะมาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะครับผม ข่าวสุดท้ายของฝั่งผมนะครับจะเป็นเรื่องดีลยักษ์ใหญ่นะครับผมของบริษัทในสหรัฐนะครับเป็นเรื่องของ Microsoft นะครับซื้อนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับอ่า Activision นะครับผมมีมีมีแนวโน้มที่กำลังจะซื้ออยู่นะครับผมวงเงินนะครับ หกสิบแปดจุดเจ็ด billion นะครับผม Activision นะครับก็เป็นบริษัททำเกมนะครับพวก Call of Duty นะครับ Overwatch นะครับ Diablo นะครับผมเกมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงหลาย Candy Crush ด้วยนะผมว่าคิดว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับคือเกมเหล่านี้นะฮะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างมีชื่ออยู่แล้วนะครับการเข้าซื้อครั้งนี้ของ Microsoft นะครับผมจะส่งผลให้ Microsoft เนี่ยเข้ามา แย่งชิงนะครับในตลาดของเกมมากขึ้นมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า sector เกมในสหรัฐตอนนี้นะครับมีอัปเดตเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับผมอุตสาหกรรมภาคความบันเทิง นะครับเอาละครับผมขออนุญาตส่งต่อข่าวสำคัญให้กับคุณหนุ่มต่อเล่าเรื่องน้ำมันนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็ผมมีอัปเดตเรื่องของน้ำมันครับ ราคาน้ำมันพุ่งสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีครับ แล้วก็ Goldman Sachs ครับ คาดว่าน่าจะ ทะลุไปที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ นี่ก็ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ขึ้นมา แปดสิบห้า นะครับนะเดี๋ยวดูตัว Brent ด้วยนะครับ Brent แปดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ นะครับ ตัวปัจจัยที่เขาเขียนมาใน ในในหัวข้อข่าวนะครับ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ เอามาโพสต์นะครับ ก็คือ ปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันมันกระโดดขึ้นเมื่อวานนะครับ คือกลุ่มกบฏฮูตีนะครับ ในเยเมนนะครับ ส่งโดรนไป โจมตีในอาบูดาบีครับนะ ทำให้เกิดการระเบิดนะของถังเชื้อเพลิงในวันจันทร์ที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งอย่างละที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อีกอันนึงครับก็คือการปิดท่อน้ำมันนะครับ นะการปิดท่อน้ำมันมีประเด็นนะครับในเรื่องของการปิดท่อส่งน้ำมันของตุรกีครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยส่งส่งออกมาจากอิรักนะครับนะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอิรักเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมัน อันดับสองนะครับในในกลุ่มของ โอเปก ครับซึ่งตัวท่อน้ำมันเนี่ยนะครับจะส่งตัวท่อน้ำมันที่ส่งผ่านตุรกีนะครับจะส่งจากอิรักนะครับไปที่ท่าท่าเรือเคฮานนะตุรกีนะเพื่อส่งออกนะครับอันนี้ก็มีการปิดท่อน้ำมันนี้ด้วยนะก็เป็นสองปัจจัยนะที่ทำให้ ตัวของน้ำมันนะครับปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับหลักๆเลยก็เป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆนะครับนะครับ โอเคนะก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้ว สำหรับการสรุปข่าวนะครับจาก เอ ที เอฟ เอ็กซ์ นะฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ